สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ เรื่องเข็มกัดก็จบไปแล้วนะครับ อืม <coughs> ตามที่คิดเลย เพราะผมไม่กล้าพูดมาก เพราะว่าเขากำลัง เอ่อ <laughs> ดราม่ากันอยู่เรื่องเข็มนะ เออแต่นี้ก็มาฟังอุ๋งอิ๋งเขาพูดเองนะ เออ เรื่องเข็มกัดนะ นะ เออ ทีแรกก็กะเอาอยากจะให้เย็บแต่มันฉุกละหุกนะ พี่หมอนอิงเขาก็เลยเอาเข็มกัดมานั้น แล้วตอนนี้ชุดมันหนักมันอะไรนะ ขึ้นเวทีมันก็ เข็มมันก็ดีดนะ มันก็ทิ่มหน่อย คนอื่นเขาไม่เห็นเขาไม่รู้นะ เออ จะว่าคนนู้นคนนี้ไม่ช่วยไม่อะไร จริงๆแล้วเป็นเราเราผมก็ เหมือนจะพูดครั้งหนึ่งว่า เออ ทั้งไฟทั้งเสียงนะ เออ ไฟส่องหน้านะ มันไม่รู้ มันไม่เห็นจริงๆนะ คุณคิดดูเองเหอะ ถ้าเขาเห็นทำไมเขาจะไม่ช่วยใช่ไหม เออ ถ้าเขาเห็นเขาก็ช่วย เออ บางครั้งคนเราอ่ะ มัน มันไม่ทันเห็น ไม่ทันรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะ เออ คราวนี้ก็ไอ้กล้องหรือว่าอะไรเขาก็ซูมไปซะแล้ว นะ ซูมไปคนนู้นคนนี้ จริงๆแล้วเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ เขาก็มารู้ทีหลังว่าเออเป็นเป็นเข็มกัด มันทิ่ม นะ เออ บางครั้งเราก็จะไปโฟกัสเท่าพูดอะไรมากก็ไม่ได้ ไม่ดีนะ เออ มันจะแตกแยกกันนะ นะ เขาว่ารักกันนะ คนในวงเขาก็รักกัน นะ ใครจะยังไงเรา เราเห็นเราดูด้วยตาก็อุ๋งอิ๋งเขาก็เห็นไหม การพูดการจาเขาเห็นไหม ไม่มีกระทบกระเทือนใครนะ ให้สัมภาษณ์ให้อะไรนะ ยิ้มแย้มแจ่มใสล่าอย่างงู้นล่าอย่างงี้นะ เออ เราก็ดีใจไปกันด้วยกับน้องกับลูกกับหลาน นะ ไม่มีอคติกับใคร เออ นี่ สิ่งที่ อุ๋งอิ๋งก็ปฏิบัติตั้งแต่แรกมานะ ไม่มีอคติไม่มีอะไรกับใคร นะ รักพี่รักน้อง นะ เออ นับถือพี่นับถือน้องนะ นับถือ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ นะ พ่อพ่อแม่แม่เขาถึงได้รักกันละ เอฟ ซี นะอุ๋งอิ๋งก็พูดถึงพ่อพ่อแม่แม่ไม่ขาดนะเออ มีวันนี้ได้ก็เพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายนะ ให้การสนับสนุน ช่วงปิดวงก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณ ห้าแสนแล้วนะ ประมาณห้าแสนได้นะเออช่วงก่อนปิดวง เราก็ดีใจไปกับน้องด้วยคนโน้นคนนี้เขาก็ มี มีน้ำใจกับน้อง นะเออพ่อพ่อแม่แม่ก็มีน้ำใจกับน้อง เขารักเขาเอ็นดู เป็นเล่นที่ไหนใครๆเขาก็เอ็นดูใช่ไหม ฝรั่งมังค่าเขาก็บินมาหานะคนไทยก็อยู่บ้านนอกก็เขาก็บินมาหา นะ เออบินมาหามาทักมาทาย อยากเจออุ๋งอิ๋ง นะ เออ เป็นเราลูกหลานเรา นะ เป็นได้ขนาดนี้เราก็ภูมิใจนะ ไปอยู่ที่ไหนใครๆเขาก็รักใครๆเขาก็เอ็นดู นะ นี่แหละ ความเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่อะนะ ที่เราทำความดีไว้อะ ความดีของเราอะ คำโบราณท่านก็ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ไปถึงที่ไหนใครก็รักใครก็เอ็นดูนะ เขามี ผู้ใหญ่เขาก็มองเห็นว่าเรามันปฏิบัติตัวยังไงใช่ไหม เออ ว่าลูกหลานเราปฏิบัติตัวยังไง เขาก็เห็นมาตลอดเขาดูมาตลอด นะ คนนู้นคนนี้พูดอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเขา เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเพียงแต่เขาชอบก็แบบผมอะผมชอบผมก็พูดนะผมก็คุย นะผมก็ไม่ได้รู้มากอะไรไปลึกอะไรมากไปดอกเพียงแต่เห็นด้วยสายตาผิวเผิน ผมก็มาพูดก็ผมชอบของผมอะนะ ผมชอบของผม ผมก็พูดผมก็เชียร์สิครับนะจะอยู่ซะทำไมล่ะ <laughs> นะ ในเมื่อเราชอบเรา ชอบเราเอ็นดูแล้วเราเราก็ส่งเสริม เราก็ส่งเสริม ไม่ได้ทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะเออไม่ได้ทางตรงก็ทางอ้อม อย่าลืมนะ ตอนนี้ยังไม่ทันถึงวันปิดวงนะห้าแสนเข้าไปแล้วทะลุห้าแสนไปแล้วนะ เออ ทะลุห้าแสนไปแล้วก็คิดดูเองเหรอน้ำใจอ่ะ ฮะ น้ำใจทำดีได้ดี นะแบบพี่ดิวพูดนั่นแหละ ที่มาให้พวงมาลัยอุ๋งอิงเพราะอุ๋งอิงเป็นคนสู้นะ เป็นคนสู้ชีวิต นะ เคยลำบากมาก่อนนะเออ พี่ดิวเขาก็มองเห็นว่าเออเด็กคนนี้ นิสัยใจคอดีเป็นคนสู้ชีวิต เออพี่ดิวเขาก็เลยมาหาเอาพวงมาลัยมาให้นะ เออมามอบให้ นี่นี่ เห็นไหม แล้วฟังอุ๋งอิงพูดสิเกี่ยวกับเข็มกัดนะ ไม่มีกระทบกระเทือนใครนะไม่เคยว่าใครอย่างงู้นอย่างนี้นะ ไม่ว่า ใครจะยังไงอุ๋งอิงไม่มีปากหรอกนะเอออุ๋งอิงเป็น รักพี่รักน้อง นะนับถือพี่นับถือน้องกัน แล้วก็พูดถึงพ่อโจไหมแต่ละคำนะโอ้โหซึ้งมากเลยโอ้โหเป็นผม เป็นพ่อโจแล้วผมภูมิใจมากเลยนะ อุ๋งอิงพูดถึงพ่อโจอย่างงู้นอย่างงี้นะเออ พ่อโจถึงได้รักได้เอ็นดูแม่นุชถึงได้รักได้เอ็นดูนะ ญาติสุภาพก็ รักนะเออ คู่บุญจริงๆนะ บอสโจกับอุ๋งอิงเนี่ย ประจวบเหมาะจริงๆ สายตาบอสโจนี่ก็ไม่เบามันก็ปั้นคนนี่นะ เออ แต่มันก็ดวงของคนด้วยนะ มันอุปถัมภ์ค้ำชูกันนะ ก็ยังไม่ทันดังเลยบอสโจเขาก็รับอุ๋งอิงเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยเห็นไหม มันต้องมีอะไรดีสักมั่งสิใช่ไหม บอสโจเขาถึงได้เอ็นดูซ้อนนุชเขาถึงได้เอ็นดู นะ เออ รับอุ๋งอิงเป็นลูกบุญธรรมเป็นพี่คนโต ลำเพลินลำแพน ตอนนี้มีน้อง YouTube มาอีกแล้วเห็นไหมโอ้โหมีแต่สิ่งดีๆมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาหาน่ะบอสโจกับซ้อนนุช สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ เออ เขา เขาไม่มาคิดเล็กคิดน้อยอะไรหรอกนะ เขารัก ก็ไม่ทันดังเลยเขาเขารับเป็นลูกเลย คนเป็นร้อยเป็นพันทำไมเขาไม่รับเป็นลูกอ่ะเออมาเห็นอุ๋งอิงอ่ะ เขาผ่านมา เยอะแยะนะเขาเห็นคนโน้นคนนี้ เมื่อก่อนอุ๋งอิง ทำไมมา เจออุ๋งอิ๋งเขา แวบขึ้นมาก็นึกถึงว่าเอออยากจะรับเป็นลูกบุญธรรม นะ มันก็ต้องมีอะไรดีสินะ แล้วเวลารับแล้วเนี่ยอุปถัมภ์ค้ำชูกันค้ำชูกันจริงๆเลย พากันดังทั้งพ่อทั้งลูกเลยทั้งวงเลยนะ เออ ตอนนี้ก็สร้างหนังแหละเห็นไหม สร้างหนังเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เขาก็ถามอุ๋งอิ๋งว่าเป็นไงอะ อุ๋งอิ๋งก็บอกว่าเออพ่อพ่อโจบอกว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อุ๋งอิ๋งเล่นนะเห็นไหมเออ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็มีคนโน้นคนนี้เขาก็มา มาเล่นด้วยนะ เยอะแยะเลยเดี๋ยวค่อยดูค่อยชมเพราะว่าตอนนี้นะ ก็มีคนเขาเหมา เหมาโรงเหมารอบ ให้ดูฟรี นะ ไม่เคยปรากฏการณ์อย่างนี้เลยนะครับที่ มีคนเหมาโลไอเหมารอบให้ดูฟรีอย่างเงี้ย นะไม่รู้สินะอาจจะมีผมก็ไม่รู้ก็ได้นะ แต่ผมเพิ่งมาเห็น ผมเพิ่งมาเห็นก็กับวงสาวน้อยนี่แหละ ที่ทำหนังยังไม่ทันถ่ายทำเลยเขาจองรอบไว้ให้แล้ว เหมารอบเหมา โรงหนังที่ว่าจะให้คนไปดูฟรีแต่ละรอบละรอบอะ ไม่ใช่น้อยๆนะรอบๆมึงนะ สามสี่หมื่นมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะเออ คนนู้นก็รอบคนนี้ก็สองรอบนะเออ ช่วยกันนะเออช่วยกัน ช่วยกันแบบนี้แล้วก็ เอฟ ซี ก็ได้ประโยชน์ด้วย เอฟ ซี ก็หลงรักใหญ่เลยใช่ไหมเออ คนนู้นคนนี้ก็เหมาให้ เอฟ ซี ดูให้คนนู้นคนนี้ถึงไม่ใช่ เอฟ ซี ก็ไปดูนะเออ นั่นก็เดี๋ยวเราก็รอดูสิว่าเออเขาเหมาที่ไหนมั่งอะไรมั่งนะ ใครจะ ใครจะไปดูมั่งนะก็ไม่ใช่เฉพาะ เอฟ ซี หรอกนะ ผมดูดูแล้วก็ ก็คนคนทั่วไปก็คงได้ดูด้วยนะถ้าหนังออกมาแล้วก็ วันนี้ก็จบนะเรื่องเข็มกัดก็ดีใจไปกับทุกคนด้วย ที่ว่า เหตุผลมันกระจ่างมาว่าเออมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ เริ่มต้น แล้วก็ลงท้าย มันเป็นยังไง นะ เออก็ ก็ทำให้ เอฟ ซี ทุกคนตาสว่างขึ้นเยอะเลยว่าเออเราจะเพิ่งไปตัดสินใจอะไรที่ว่า เห็นต่อหน้าฉากนะเออลับหลังยังไงเราเราไม่ไปเห็นเราไม่นั่นเราเพียงแต่ดูผ่านนะ เขาเรียกว่าดูผ่านเลน นะเออดูผ่านเลน ก็คุณคิดดูเองร้องเพลงอ่ะ ทั้งดนตรี ทั้งไฟแสงสีอ่ะฮะ มันจะขนาดไหน ไม่รู้หรอก นะ เออไม่รู้หรอกไม่ใช่เขามาบอกนี่ ไม่ใช่อุ๋งอิงมาบอกนี่เออเข็มทิ่มช่วยดูให้ทีอะไรแบบนี้ไม่ได้บอกไม่ได้พูดนะ เพียงแต่มองตาก็ พี่หมอนอิงเขาก็มาแล้วใช่ไหมเออ มองตาก็รู้ใจนะสำหรับ พี่หมอนอิงนะ โอเคครับวันนี้ก็ทักทายกันแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเรื่อง เข็มกัดก็คงจบด้วยดีนะครับกระจ่างนะกระจ่างแล้ว โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ